อันนี้เป็นถนนจุดที่โหดแฮงนะครับเส้นสายวังสะพุงสิไปภูเรือเด้อพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเป็นขาขึ้นเด้ ถ้าเป็นขาลงนี่ ถนนเส้นนี้สิเป็นตาย้านแฮงครับ ระยะทางสั้น ๆ นะครับ แต่ว่า เอ้ยนี่คันลงมาเสียเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นโค้ง เขาเอิ้นว่าโค้งหยังล่ะ <laughs> พวกดูล่ะ โอ้โหคันเป็นลงนี่เป็นตาย้านแท้เด้ครับ แล้วมันสิมีโค้งเด้พี่น้องเฮาอันนี้คือเริ่มต้นเด้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ผมขึ้นนะ แต่ว่าถ้าลงเนี่ยจะโหดมาก แล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศแบบขึ้นก็ได้ รถนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเฮานี่เอาเนี่ยเข้าทางโค้งนี่ เป็นถนนสายที่น่ากลัวนะครับ ของอำเภอวังสะพุง เอาคือสุดแล้วมีเท่านี้ติ มันต้องลงติมันจังเป็นตาย้านแม่นบ่
ใช่ ต้องลง
อ๋อ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้นั่นน่ะข้างหน้านั่นเด้นั่นน่ะนี่ ดูนะครับผม เบิ่งดูพี่น้องเฮาคันลงนี่ โอ้โห แต่ว่าอันนี้มันเป็นขึ้นนะครับหุ่นเบิ่งหนึ่งนี่แหละถนนลอยฟ้าอีกหม่องหนึ่งของเมืองเลย นี่ โอ้เฮาพุ่นล่ะ โอ้โห <laughs> ผู้ใดมากก็เสียวเลยพี่น้องเฮา พุ่นล่ะเบิ่งดูระยะทางก็เกือบเกือบ300 เมตรนะครับ เกือบ500 เมตรนะ พุ่นล่ะ เฮ้ยพุ่นล่ะ เบิ่งดูพุ่นล่ะ เป็นไดพี่น้องเฮา นี่คือมันต้องขับลงนะครับ มันถึงจะได้ feel ได้อรรถรส เออ นี่แหละพี่น้องเฮาเห็นว่าพุ่นขึ้นไปพุ่น นี้ก็เข้าเขตภูเรือแล้วนะครับ ข้ามถนนเส้นนี้มากอะจุดนี้มากอะเข้าเขตภูเรือแล้วนะครับผม อ่ะโอเค